หวัดดีเพื่อนวันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์เล็กๆนะครับ ก็คือเล็กๆน้อยๆกับ บีบีกัน EP สอง นะครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องการเก็บปืนโมเดล Glock ตระกูล Glock ต่างๆนะครับ ก็คือเอ่อเนื่องจากปืนโมเดล Glock เนี่ย hammer มันอยู่ข้างในนะก็คือมันเป็นระบบแบบเข็มอยู่ข้างในอ่ะก็คือไม่มีนกสับออกมาให้เห็นนะ ซึ่งบางทีการเก็บของเราบางทีเราอาจจะลืมได้นะครับ แล้วมันทำให้เกิดการค้างการทำงานไว้นะ ซึ่งจะเกิดผลเสียคือสปริง hammer จะล้า แล้วก็สปริงอ่าสะพานไกจะยืดเร็วและจะล้าเร็วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บนะครับสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ๆนะครับ จะได้เป็นข้อมูลไว้เนาะก็ประมาณว่าเราขึ้นคันล้างหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เหนี่ยวไกทิ้ง ให้ hammer ตีกลับมาแล้วก็คลายสปริง hammer นะครับ ก็คือรักษาไปได้หนึ่งนะครับ แล้วก็สปริงตรงสะพานไกเนี่ยมันจะถูกยืดนะครับ เราก็ต้องดึงกลับอ่าให้มันหดตัวกลับมานะครับ แล้วก็ไกมันจะดีดออกมานะครับ เท่ากับว่าจะ save สปริงได้สองอันแล้วนะครับ การเก็บปืนโมเดล Glock ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับ V นะครับ ก็ตัวนี้ วี เอฟ ซี ผลิต อาร์ ยู เอ นะครับ ขึ้นคันล้างหนึ่งครั้งเหนี่ยวไกทิ้ง ดึงมานะครับ อ่า ให้มันเด้งอย่างนี้นะครับ ก็แต่มันเด้งแบบจึ้งเดียวนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดึงมากมันจะไปกด hammer นะครับ เนี่ย พอเรากดจะไม่ไม่ทำงานนะครับ เนี่ย อ่า มันจะเด้งออกมาแค่นี้นะครับ อ่า ส่วนในปืนของ เค ซี เค ซี ของผมทำไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพอขึ้นพอหนมเกี่ยวไกนิ้ง ไอ้นี่ตีเสร็จ น่าจะเป็นระบบของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ ทำได้ทั้ง อ่า ปืนตระกูล V โมเดล V นะครับ แล้วก็ วี เอฟ ซี Umarex ก็ให้ วี เอฟ ซี ผลิตก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วปืนตระกูล โมเดล Glock ต่างๆ ก็ทำแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นการถนอมสปริงนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียตังค์ซ่อม หรือว่าเปลี่ยนสปริงบ่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไกทิ้งเห็นไหมครับ นี่ก็ดึง อันนี้จะเล็กจะดึงยากหน่อยครับ อ่า เนี่ยแค่นี้ครับเห็นไหมถ้าเกิดแค่นี้มันจะไม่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 ได้ดึง hammer ขึ้นนะครับ ก็จะปกตินะครับ จะไม่ได้ อ่า แต่เนี้ยถ้าเกิดเราดึงแรงเงี้ย hammer จะถูกดึงเห็นไหมครับ เราก็นิดเดียว อ่า มันจะแค่นี้เห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือไม่ได้ตีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการเก็บปืนตระกูล Glock นะครับ ก็สำหรับคนที่มาเล่นใหม่ๆจะได้แบบถนอมมันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์บ่อยๆเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยทีด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ